แสงแดดที่ร้อนระอุส่งผลไปทั่วทั้งพื้นที่ บ่ายวันนี้ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ผมเดินทางเข้าสู่อุทยานแห่งชาติผาแต้ม จุดที่ได้รับฉายานามว่าพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม สำหรับนักเดินทางอย่างผม ถ้าได้มาเยือนโขงเจียม ต้องไม่พลาดที่จะแวะชมเพื่อจะบันทึกความทรงจำไว้หากเมื่อเวลาล่วงเลยไป ผมแก่ตัวลงและไม่มีเรี่ยวแรงที่จะออกเดินทาง ผมก็จะเปิดลิ้นชักแห่งความทรงจำออกมารับชมเมื่อนั้นกับความทรงจำที่สวยงาม ในครั้งอดีต คงต่ออายุผมไปได้อีกนาน
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์นีโอแฮร์ผมบางผมร่วงศีรษะล้านสอบถามสั่งซื้อ Sponsor by Neo Hair Product ชินแฮร์ Hair Loss Get Bis in Quite Order ยูชาชูชันฟินีโอแฮร์ชีชัวเดโทฟาโทฟาบูมาเดอชาชิงติงเติ้ลอย่าลืมเด้อ
ผมรีบมุ่งตรงไปยังผาแต้มอุทยานในวันที่แทบจะไร้ผู้คน ซึ่งผมมาถึงอุทยานในช่วงใกล้ค่ำแล้ว หลังจากเดินทางมาร่วมเกือบ100 กิโล ผมมาถึงไม่รอช้ารีบจอดรถแล้วเดินตรงไปก่อนที่ตะวันจะลับขอบฟ้า บัดนี้ต่อหน้าผมห่างเพียงไม่กี่ก้าว ก็จะถึงหน้าผาที่สูงชัน ผมยืนมองธรรมชาติที่งดงาม ข้างหน้ามีแม่น้ำโขงกั้นระหว่างไทยลาว ธรรมชาติที่ไม่มีการปรุงแต่ง คือสิ่งที่จะเยียวยาจิตใจมนุษย์ได้เป็นอย่างดี
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมนั่งเครื่องบินมาจากสนามบินดอนเมืองกรุงเทพครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับอยู่ที่ผาแต้มนะครับที่นี่โขงเจียมครับจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศแล้วก็วิวสวยๆครับดูนั่นครับทุกคนวิวข้างหลังผมสวยมากๆครับผมชอบที่นี่ที่สุดเลยครับ Hello, I talk a pen from Bangkok Don Mueang Airport International. I love in Ubon Ratchathani. Well, take a tour ผาแต้ม in the โขงเจียม Look over there, the view is very beautiful and very weather. I really like the fact, very good.
จะเป็นร่องรอยการเขียนแบบจางๆครับ เพราะว่า เขียนไว้น่าจะตั้งนานมากแล้วนะครับ อาจจะมีการเสื่อมสภาพไปบ้าง นี่เป็นประวัติศาสตร์อีก อย่างหนึ่งครับทุกคนครับ ทุกคนอันนี้จะเป็น บริเวณตรงภาพเขียนสี ก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ระยะทางกว่า 3-4 กิโลเมตรนะครับ แต่ผมคิดว่าคงไปไม่ถึงหรอกนี่ก็ ค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับไม่ทันนะครับ ลองดูว่าจะเจอหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็เดินมาประมาณสัก 400 เมตรได้แล้วครับ ทางเดินแบบนี้เลย สวยงามมากครับ อุทยานแห่งชาติผาแต้มครับนะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็ เที่ยวแวะชมได้นะครับ ความงามแล้วก็ สิ่งต่างๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับ อันนี้เป็นภาพเขียนสีกลุ่มที่1ครับ เป็นรูปคล้ายๆปลานะครับ น่าจะเป็น คนสมัยก่อนนะครับ ที่ ขีดเขียนไว้น่าจะเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างนะครับ
อุทยานแห่งชาติผาแต้ม คำว่าแต้มเป็นภาษาถิ่นดั้งเดิม หมายถึงรอยวาด ระบาย ประทับ หรือการกระทำด้วย การใดๆโดยใช้สี ให้ปรากฏเป็นรูปภาพ เครื่องหมาย สัญลักษณ์ต่างๆ โดยที่ผาแต้มนี้เป็นแหล่งที่พบภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์อายุราว 3,000 ถึง 4,000 ปี แบ่งออกได้เป็น 4 กลุ่ม โดยกลุ่มที่ยาวที่สุด 180 เมตร และมีภาพมากกว่า 300 ภาพ